จับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ มันจะมีวิธี ป้องกันขโมยอีก สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลคนอายุหกสิบบ่ได้แอลฟักตายอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงแหวงก็ มีของเล่นมาใหม่อีกแล้วครับ คือ ตอนนี้ครับที่จับโทรศัพท์มือถือ สำหรับติด ที่ มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อความสะดวกในการ ดู จี พี เอส จับโทรศัพท์เพื่อความสะดวกในในการคุยกับ Siri นะครับ ทุกคนครับ ก็แหวงก็ได้ สั่งมาก็ นี่ครับยี่ห้อนี้เนาะ มาติดตั้งให้กับเจ้า Honda Wave แอล อี ดี คันนี้แหละครับ แต่ว่าบางครั้งก็จะย้ายไปใส่ให้เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า บ้าง ถ้าเวลาออกทริปครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วง เวลา ขับมอเตอร์ไซค์หาเงินเนาะก็จะต้องเอามาใส่กับ เจ้าเวฟนี่ก่อน เพราะว่าบางครั้งก็ไปใช้ จี พี เอส นำทางเหมือนกัน พอเวลาพูดกับต่างชาติแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ก็ให้เขาพิมพ์ สถานที่ให้เราแล้วเราก็เอา จี พี เอส นี่แหละครับนำทางครับ มาดูกันครับว่า อ่าที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ หน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอเจ้านี้ เจอตัวที่จับโทรศัพท์ก่อนครับ นี่ครับ เป็นรุ่นแบบ เอ่อ มี สั่นสะเทือนด้วยนะครับเนี่ยกันสั่นด้วยครับ มันมีกันสั่นมาในตัว ยิ่งถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับ เขาจะมีกันสั่น ที่กล้องมาให้นะยิ่งโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่แพงๆราคาแพงๆเนาะ ก็ถ้าเรา เอาใส่กับที่จับ มือถือธรรมดาที่ไม่มีแบบกันสั่นเนาะโอกาสที่กันสั่นของโทรศัพท์เราจะพังก็ มีเยอะครับ ก็เห็นในกลุ่มเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน เขาก็บอกแล้วว่าใช้ โทรศัพท์ ที่มีกันสั่นอย่างพวก iPhone พวกอะไร เนี่ยกันสั่นเขากล้องเขาเสียซ่อมก็ หลายตังค์อยู่ครับลุงแหวงก็เลยสั่งตัวนี้มา อันนี้ก็ แล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นลักษณะว่า สามารถ ยืดหดแล้วก็ นี่ก็เอาปรับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรา ได้นะครับ อย่างเช่น แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็คว่ำโทรศัพท์ลง ด้านหลัง ด้านหลังเขามีที่ ให้มันปรับเข้ากับ รูปทรงของโทรศัพท์เราได้นะครับแล้วเราก็ขัน เขาให้ประแจเบอร์ L มาแจ L ตัวเล็กมาให้ ในกล่องนะครับ ลุงแหวงก็ลืม ลุงแหวงก็ลืม เอาอุปกรณ์ มาโชว์ก่อนเนาะ ไม่เป็นไรโชว์ทีหลังก็ได้ อ่ะปรับ ตรงนี้น็อตตัวนี้ให้เข้ากับ รูป รูปทรงของโทรศัพท์เราเนาะโอเค ต่อไปก็มาดูอุปกรณ์ ในกล่องว่าเขา ให้อะไรมามั่งเนาะ ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นที่ว่า จับกับ handlebar ได้กับ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว <laughs> เขาให้มาสองชุดนะครับ ตัวกว้างกับตัวแคบตัวกว้างนี่สามารถ เอา ใส่กับจับกับตัวแฮนด์ ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ครับแบบนี้ อ่าแล้วตัว ส่วนตัวเล็ก ลุงแหวงจะเอามาจับกับตรงนี้นะครับ นี่ครับจับตรงนี้โอเค อันนี้คือน็อต น็อตตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็ยางหุ้มหัวหัวน็อต อ่า แล้วก็ลืมไปจะมีประแจเบอร์สิบ ติดมาให้ด้วยครับทุกคน นี่ เอาไว้ เอาไว้ขัดน็อตเนาะ นี่ครับ แจเบอร์สิบ ที่จะเอาจับ ที่จะเอาจับกับมือถือนะครับเดี๋ยวลุงแหวงจะ ติดตั้ง แล้วก็นี่ อะไรมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องดูในคู่มือก่อนเนาะ จริงอ่านไม่ออกหรอกเป็นภาษาเจ๊กภาษาจีนแต่ดูภาพเอาครับ ขาจับตัวยูครับ ขาจับตัวยูตัวนี้ลุงแหวงจะใช้ตัวเล็กนะ อ่า อันนี้ลุงแหวงจะใช้ตัวเล็กนะครับทุกคน ตัวเล็ก เพื่อเพื่อว่ามันจะได้พอดีกับ อ่า แฮนด์บาร์ตัวนี้เนาะ จะเอาใส่เอาสวมกันในลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้นะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น ลุงแหวงก็ได้เตรียมไอ้ อะไรนะ แผ่นยางแผ่นยางเอามา เสริมให้กับ แฮนด์แฮนด์บาร์ตัวนี้ด้วย เพราะว่าถ้าใส่เฉพาะตัวกับตัวเนี้ยดูเหมือนมันจะลื่นครับ จับไม่ค่อยอยู่ แล้วมันก็จะเล็กไปเนาะ โอเค มันเป็นที่จับแบบ อันนี้เป็นหัวบอล คล้ายๆลูกกอล์ฟเลย ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ก็จะมีแหวนรองมาให้ สองตัวครับ อ่ะแล้วหัวน็อต ตัวนี้ก็มีกันคลาย มียางกันคลาย กันน็อตหลุดมาในตัวครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องขัน ยังไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ แค่พอตึงๆมือ เดี๋ยว เผื่อเราเอาขาตรงไอ้ตัวขาจับโทรศัพท์มาใส่แล้วเราจะได้ จัดทรงให้มันพอดีครับ นี่ครับ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปคือตัวนี้ครับทุกคน ตัวนี้แหละสำคัญครับ นี่ขาจับ ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขาจับ ไอ้ ที่จับมือถือก็แล้วกันเนาะ ประกบกันแบบนี้ แล้วก็ ครอบใส่กับลูกบอล หัวบอลแบบนี้นะครับทุกคน อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็มี สปริงสองตัว น็อตตัวผู้นะครับ แล้วก็น็อต อ่ะ นี่ครับทุกคน ตัวประกบตัวนี้เนาะ หลังจากที่ดู คู่มือ ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เขาให้เอาสปริง ใส่ตรงนี้ครับ สองตัวนะ ตอนแรกลุงแหวงคิดว่าจะเอาใส่ตรงที่น็อต แต่ดูคู่คู่มือแล้ว เขาให้เอาใส่ตรงนี้ครับ อ่ะ แล้วเราก็เอา ข้างหนึ่งประกบเข้าไป แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ เอาตัวนี้หมุนเข้าไป อ๋อ อ๋อ อันนี้ หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เอาไปใส่กับที่หัวบอลครับ แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเอา ตัว ที่จับ อ๋อมือถือมาใส่ แบบนี้ครับทุกคน จับให้แน่นนะอย่าให้มันร่วงนะ เสร็จแล้วเขาจะมี ตัวขันตัวนี้ ที่จับโทรศัพท์ให้แน่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลุงแหวงจะ บอกอีกทีหนึ่งว่าที่จับมือถือรุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงด้วยนะครับ โอเคครับ คราวนี้ลุงแหวงจะมา เอ่อ บอกว่าความพิเศษของที่จับมือถือรุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงก็คือมันสามารถมีที่กันขโมยได้ครับ นี่ครับทุกคน ความพิเศษของ ของเจ้านี่ ที่ว่ากันขโมยได้ก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราจะ คลายเข้าคลายออกด้วยมือเปล่า มันไม่สามารถ คลายได้ ขันออกได้นะครับทุกคนดูครับ เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษที่เขาให้มาเท่านั้นถึงจะคลาย น็อตคลายที่ ปรับ ว่าให้ที่จับมือถือ แน่นหรือ หรือ หลวมนะครับ เราก็ทีนี้เราก็ต้องปรับ ปรับที่จับมือถือของเราให้ได้ องศาตามที่เราต้องการเนาะ แบบนี้เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้เลยครับขัน ขันให้แน่นแบบนี้ อ่ะตัวนี้เราก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้มันหายถ้าหายก็เป็นเรื่อง <laughs> อันนี้ก็จะใช้มือมือเปล่าขันออกไม่ได้แล้วครับเพราะมันเขาล็อกไว้เลย ตัวนี้มันจะหมุนฟรีอิสระ ต่อตัวตัวข้างนอกนี้ ตัวข้างนอกนี้ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นครับถึงจะขันได้นะครับทุกคน โอเคครับเมื่อเรา ได้องศาตามที่เราต้องการแล้วเราก็ขันให้แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็น็อต ตรงตัวล่างนี้ก็ ขันให้แน่นเลยครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูความพิเศษ ของที่จับมือถือรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย สามารถ เอาจับ โกโปร ได้ครับทุกคน
และที่บังแดดแบบในภาพครับ
อ่ะ ทีนี้จะใส่โทรศัพท์ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ ดันขึ้นไปให้มัน เข้าล็อกอ่ะ นี่ครับ คราวนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับทุกคน ที่จับมือถือรุ่นนี้นี่ ไม่มีหลุด ไม่มีหลุดไม่มีร่วงแน่นอนครับนี่เนาะมั่นใจได้เลยครับ เพราะเขามีที่ ขอเกี่ยวที่กั้นหลุดกันร่วงตั้ง แปดจุดด้วยซ้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะโอ้โหสุดยอดมาก อ่านี่ครับดูด้านหลังของเขา ด้านหลังนี่มันมี มียางกันสะเทือนนะครับ กันสั่นได้ในตัว นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งครับ ทุกคนครับ แล้วก็เจ้า ที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับมันจะมีวิธี ป้องกันขโมยอีก แบบหนึ่งครับแบบที่สองคือว่าที่จับ ตรงเนี้ย มันจะ หมุน ฟรีไม่สามารถ ขโมยพวกมือไวไม่สามารถจะมาขโมย ได้นะครับนอกจากต้องใช้ เครื่องมือพิเศษตัวนี้ที่มีที่เป็นฟันเฟืองเนาะสวมเข้าไปถึงจะขันได้นะครับ คือตอนกลางวัน มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือแบบ มันจะมีแหวนรองแต่ลุงแหวง ไม่ได้เอาใส่รอง มันจะเป็นแบบล็อก มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตัวนี้จะล็อกแล้วก็ หมุนไม่ได้ เนาะทีนี้ลุงแหวงเอาแหวนรองเดี๋ยวจะไขให้ดูนะครับถ้าเราเอาแหวนรอง ตรง ตัวจับยึดนี่แล้ว ไอตัวจับตัวนี้ก็จะหมุนฟรีครับ นี่ครับทุกคน มันจะหมุนฟรี ขโมยมือไว ขโมยมือไวก็จะมาขโมยไม่ได้ครับ
ทีนี้ ตอนนี้ลุงแหวงถอด ถอดแหวนรองออกแล้ว มันก็จะล็อกตายตัวแบบนี้ไม่สามารถหมุนได้ครับ ก็ มีวิธีป้องกันอยู่สองวิธีเนาะ เห็นไหมครับ มันจะล็อกมันจะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่ ก็ป้องกันขโมยได้ในระดับหนึ่งเนาะถ้า ถ้ามันไม่ ตั้งใจเอาจริงๆอ่ะมันก็แบบพวกมือไวเราเห็นแล้วก็ จะมาเอาอะไรประมาณนี้มันก็จะเอาไม่ได้เนาะ ก็แต่เราก็ อย่าให้มันล่อหูล่อตาก็แล้วกันเวลาเราเอารถไปเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงไหนที่ ตามที่สาธารณะต่างๆก็ถ้าเรามีผ้า เอามาคลุมไว้ ก็ จะป้องกันได้อีกระดับหนึ่งป้องกันแบบไม่ให้มัน ล่อหูล่อตาพวกมือไวเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆชาวโลกทุกคน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการหาที่จับโทรศัพท์ สำหรับ ชาว biker ทั้งหลายนะครับ ทั้ง biker touring biker สาย ท่องเที่ยวแล้วก็ ผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์ ขับวินขับ แก๊ป ขับโบ๊ทอะไรก็แล้วแต่นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆทุกท่านนะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชมครับ แล้วพบ กันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ